พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้ปฏิบัติในสัมมาสติสติชอบให้มีสติระลึกไป ในอารมณ์ที่เป็นฝ่ายกุศล อันตรงกันข้ามกับอารมณ์ที่จิตนอนจมอยู่อาศัยอยู่ ก็คือการปฏิบัติที่ทำสัมมาสติให้บังเกิดขึ้นนั่นเอง และจึงจะรู้ว่าเมื่อทำสัมมาสติ จิตใจของตนเองนั้น ดิ้นรนเพียงไร กวัดแกว่งเพียงไร แต่เมื่อไม่ปฏิบัติธรรมก็ย่อมไม่รู้เสมอดังนี้ ให้มีสติระลึกไปในอารมณ์ที่เป็นฝ่ายกุศลปฏิบัติในสัมมาสติสติชอบ